อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ ก็ลองคิดใครครวญมันคุ้มกันหรือเปล่า
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ทรงเกียรติเป็นที่รักครับ นี่คือกับข้าว อาอาหารการกินของผู้มีเงินนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียว หอมข้าวเหนียวครับไม่ใช่หอมมะลินะครับ นี่ข้าวเหนียวนะครับ วันนี้อยากกินข้าวเหนียวเลยซื้อข้าวเหนียวมานะครับ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้านะครับ ที่เห็นนี่ก็คือ อันนี้เขาเรียกว่า ตับไก่นะครับ อันนี้น้ำพริกปลาร้า อันนี้เป็น ผักสมุนไพรครับ นี่ตามแผงทิพย์ไม่มีขายครับ ผักชนิดนี้นะครับ ตามแผงทิพย์จะหาไม่มีเลยนะครับ หายากมากนะครับ มันอยู่ตามท้องไร่ท้องนาครับ นั่นก็คือผักสะเดาครับ อันนี้ก็คือ อ่าอันนี้ก็เป็นอาหารที่กินมาประมาณเดือนเศษๆนะครับ นี่คือ ฟิตราบอง นะครับ เป็นอาหารฝรั่งนะครับ ฟิตราบอง ฟิตราบองนะครับเขาเรียกว่าฟิตราบอง ฟิตราบองก็คือปลาร้าบองนั่นเองครับ นี่แหละครับ กับข้าวของคนมีเงินนะครับ กินแค่อิ่ม กินเพื่ออยู่ เราไม่ได้อยู่เพื่อกินครับ ขอบคุณครับ
หากจะทิ้งฉันหากจะทิ้งฝันที่เราเคยมีต่อกัน อยากให้นึกถึงวันเก่าจะได้ไหม ก็ยังรักล้นก็ยังค้นหาว่าทำไมเธอเปลี่ยนไป คนที่ฉันนั้นมั่นใจกลับจะหนี